ถ้าท่านมีคนมีโชคมีลาภคนก็จะเป็น มาตรงนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและคนจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจังหวัดใกล้เคียงนะทั่วโลกเลย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คจิวสวัสดีค่ะเป็ดเป็นคนเมืองกาญแต่ว่า
สวัสดีครับ ครับ
ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่สายมูอ่าแต่ว่าได้ยินว่าไม่มูเตลูแต่ว่าจะมูก็งานนี้แหละ
ไม่มูเตรู อ่า งานนี้แหละอ่ะฮะ
เราได้เจอพี่แจ๊คจิวเดี๋ยวพี่แจ๊คจิวเล่าให้ฟังหน่อยว่าด้านหลังที่เราเห็นนี้เป็นยังไงมายังไงคะพี่
ครับจริงๆแล้วนะครับเอ่อผมอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวแหละนะครับแล้วก็ได้คุยกับผู้หลักใหญ่ใน กาญจนบุรีนะครับอยากจะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะเรียกคู่บ้านคู่เมืองนะครับก็เลยได้มีนโยบายในการสร้างศาลพระพรหมประจำจังหวัดเกิดขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากจะให้สร้างศาลพระพรหมณที่ที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็หาเดินหาที่ว่าเราจะสร้างที่ไหนแล้วก็ได้บริเวณณที่นี้นะครับจริงๆแล้วเราอ่ะอยากจะสร้างหลายๆที่เลยนะครับมีคน เชิญเราไป ทำบุญหลายๆที่แต่เราบอกว่าโอเคอยากจะให้เมืองกาญเนี่ยได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับและเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีผมก็เลยแนะนำว่าโอเคมาที่ริมแม่น้ำแคว สะพานแม่น้ำแควเนี่ยข้ามแม่น้ำแควเนี่ยตรงนี้มันมีประวัติความเป็นมามากมายในเมื่อสมัยสงครามโลกที่สองตรงนี้เป็นแหล่งที่เป็นสถานที่ฝังหลุมศพดีกว่าของเชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเผาไม่ทัน หรือว่าเอาไปทำฌาปนกิจที่อื่นไม่ทันก็เลยฝังไว้บริเวณนี้นะครับตรงบริเวณนี้เราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันอาถรรพ์ละ เราต้องสร้างสิ่งบางสิ่งเพื่อที่จะให้ล้างอาถรรพ์เพื่อให้บริเวณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นแล้วก็ลบ สิ่งอาถรรพ์เกิดขึ้นด้วยครับ
ค่ะแล้วอันนี้เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เปิดวันวันที่สามสิบกันยายนก็คือเสาร์ห้าเป็นวันเขาเรียกเสาร์ห้าเดือนหนึ่งมีแค่สี่เสาร์แต่เดือนกันยายนเนี่ยมีเสาร์ที่ห้าเกิดขึ้นมาก็เรียกว่าเสาร์ห้าเป็นวันมงคลเป็นวันปลุกเสกนะครับแล้วก็เป็นวันที่เทพข้างบนเนี่ยจะลงมาเต็มที่เลยที่นี่ครับ
หลังจากที่ได้ได้เปิดพิธีเบิกเนตรแล้วมันมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมคะพี่
ก็ตอนนี้คนถูกหวยเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยอยู่ตรงนี้ท่านจะช่วยคนช่วยเหลือ เป็นกำลังใจหรือบางสิ่งบางอย่างกับเศรษฐกิจในยุคนี้อย่างไรบ้าง ก็ขอให้ท่านให้คนมีโชคมีลาภละกันถ้าท่านมีคนมีโชคมีลาภคนก็จะเป็น มาตรงนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและคนจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจังหวัดใกล้เคียงนะทั่วโลกเลยนะเพราะสะพานข้ามแม่น้ำแควจะเป็นแลนด์มาร์คของต่างๆชาติต่างชาติเนี่ยต่างชาติคนไทยจีนเนี่ยที่จะมาเที่ยวแล้วมาถ่ายรูปกันก็จะได้มาแวะมาไหว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ด้วยนะครับอ่า
โอเคก็ฝากไว้สำหรับชาวกาญจนบุรีเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะขนลุกมากเลยเมื่อกี้พี่เขาพูดนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องแบบพึ่งพึ่งมูบ้างแล้ว
พึ่งมู
คือเฮงเก่งอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ฮะ
ต้องเฮงด้วยนะ
ผมเนี่ยยังบอกว่ายังถูกหวยผมมาถูกหวยทั้งหมดติดกันสิบสามงวด
คะ
เนี่ยเนี่ยงวดที่สิบสาม
ใช่แล้ว
ตั้งแต่สร้างพระพรหมผมว่าขอให้ท่านเนี่ยดลบันดาลให้ผมมาถูกหวยต่อไปเรื่อยๆนะถ้าถ้าผมได้สร้างพระพรหม ผมถูกมางวดที่สิบสามคือวันนี้ งวดที่วันที่หนึ่งตุลาคมหกหกผมถูกด้วย
อ่าก็คือเพื่อที่จะมาต่อยอดสร้างบุญไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ครับ
ขนลุกเราต้องรีบไปขูดแล้วในนี้มีอะไรบ้างคะพี่นอกจากมีเดี๋ยว
มีพระพรหมสี่หน้าแต่ละหน้าขอไม่เหมือนกันตรงนี้คืออ่างน้ำมนต์นะครับอันนี้เป็นของพระเกจินะฮะ ท่านจะฉันแล้วก็ปลุกเสกของหรือว่า บิณฑบาตด้วยบาตรอันนี้ บิณฑบาตจนบาตรทะลุ ฉันข้าวจนบาตรทะลุนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดี เป็นเก็บไว้ล้างอาถรรพ์คนที่บอกว่าซื้อรถใหม่หรือซื้อรถมือสองซื้อบ้านมือสองซื้อที่ดินค้าขายที่ดินอยากจะไปล้างอาถรรพ์บริเวณนั้นมันไม่ดีมีคนตายหรือเปล่าหรือไม่มีก็ตามใช้น้ำมนต์ตักน้ำมนต์ในนี้เนี่ยตักน้ำมนต์อย่างนี้นะ แล้วเอาที่รองเอาขวดมาลอง น้ำจะไหลลงมา จะเป็นไหลลงมา
อ๋อขวดมาลองได้เลย
ใช่ครับมาไหลเลยเนี่ยจะเป็นน้ำมนต์
แล้วก็นำไปเป็นสิริมงคล
ใช่ครับและน้ำมนต์ที่เราเอามาเนี่ยเป็นน้ำมนต์ของวัดพระแก้วนะที่สนามหลวงเลยนะครับเอ่อเราจะบอกว่าในนี้คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คือล้างอาถรรพ์คนที่บอกโดนคุณไสยมนต์ดำนะหรือว่าดวงชง หรือว่าเขาเรียกว่าดวงดวงไม่ดีนะครับก็มาใช้น้ำตรงนี้ล้างอาถรรพ์ได้เลยนะครับอันนี้ว่าน้ำมนต์ลอดบาตร
อันนี้คือรั่วจริงๆนะไม่ได้ทำให้รั่ว
รั่วจริงฮะ ไม่ทำให้รั่วต้องรั่วจริงๆถึงจะแก้แก้มนต์ดำได้
โอเคค่ะแล้วมีอะไรอีกคะพี่แจ๊ค
แม่ตะเคียนนะฮะ เรียกว่าเทวดานะครับจะมาอยู่ในแม่ตะเคียนได้ต้องเป็นต้นไม้ที่ไม่มีแกน ไม่มีแกนเช่นต้นมะยมต้นโพ ต้นไทรต้นตะเคียนเนี่ยเทวดาหรือลูกขัดเทวดาหรือเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย ที่มียานสูงๆจะมาสถิตอยู่นะครับเขาบอกว่าทำไมคนมาถูหวยกันคนไทยงมงายหรือเปล่าลองมาถูดูเนี่ยคนถูตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยถูถูจนขาวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่ามีใครเห็นอะไรบ้างคะ อ่าอันนี้โชคใครโชคมันนะคะ โอเค
ใครอยากจะค้าขายที่ดินนะใครอยากจะซื้อบ้านซื้อรถขายรถขายอะไรก็ตามนะหรือป่วยเจ็บนะแต่ละหน้าเรามีเลยเราจะบอกเลยว่าพระพรหมสี่หน้าขอไม่เหมือนกันใครอยากจะมีสามีอยากจะมีเมียอยากจะมีคู่ที่ดีอยากมีความที่ดีขออีกหน้าหนึ่งนะครับอยากจะมีโชคลาภค้าขายที่ดีทำออนไลน์หรือว่าตำแหน่งหน้าที่รัฐวิสาหกิจข้าราชการก็ขออีกหน้าหนึ่งนะครับแต่ละหน้าพระพรหมจะไม่เหมือนกันเลยบนได้ดอกไม้ธูปเทียนหรือว่าอะไรก็ได้หรือช้างคู่ก็ได้หรือมะพร้าวก็ได้นะสามารถไปบนได้แต่ละที่เราจะเขียนไว้กำกับให้ให้ครบถ้วนครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันครับมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำหมดเลยครับสำหรับคนอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ดวงตกนะครับอยากจะ เสริมดวงให้มาเขียนแผ่นทอง เขียนแผ่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ และมาหย่อนตรงใต้ฐานจะช่วยให้ท่านน่ะดวงดีขึ้น และท่านน่ะจะได้คุ้มครองร้อยคนหมื่นคนล้านคนมาไหว้ ก็จะไหว้ชื่อนามสกุลของท่าน นี่ ตรงนี้ครับ
แล้วมาตามกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ